ถ้าเสียงหนูอะ
ไม่ได้พากมาเริ่มกันเลย วันนี้เป็นไงแพ้เด็กเดอะซีรีส์ตอนที่หนึ่ง <laughs> มาโหลกดิบ SD โหลกดิบเวอร์ชั่นชาย SD มาเริ่มเลยมา เล่นกันตามธรรมชาติเลย โคตรโง่เลยลุงเบิร์ตอะเกมหมากฮอตอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่เด็กแล้ว อันนี้เรื่องจริงเลยนะ เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อือฮึ
พ่อลุงเบิร์ตอะปู่อะเก่งมากเล่นหมากรุกมาเริ่มเลยดีกว่า เล่นเกมเร็วเว้ยเป็นไง กระดานก็ทำของเขาหักครึ่งไปแล้วบังคับกินไงเนี่ยกิน
อืม
อ้าว
อืม
ทำไมอ่ะ ถ้าเรามาตรงนี้ อ่ะ เฮ้ย
เดินได้เลย
นี่ นี่เป็นไง
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูอยู่ไกล หนูอยู่ตรงนี้
อ้าว อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วตัวลุงเบิร์ตอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้อยู่ไหน
ลุงเบิร์ตอยู่ตรงนี้ แล้วหนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เบิร์ตกินได้ตรงนี้
อ่ะโอเค ต่อไป อ่ะ ยังไงดีวะอืม
เสร็จยัง
เสร็จอะไรอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ย
ทำอะไรกันก่อนไหมลูก
เริ่มหัวร้อนแล้ว
หัวเราะอะไรกัน
นี่ไงเดินตัวนี้สิ
ไม่เอา
เบิร์ต
ว้าย
เดินเข้ามาข้างๆตรงนี้
ทำกล่องสุ่มเล่นดีกว่า
ข้างตรงนี้
ลุงเบิร์ต
รู้แล้ว วิธีแก้ ขยับมาอีกอันนึง เดินได้แล้ว
ไม่ได้
อะไรไม่ได้
เดี๋ยว
นี่ไงตัวข้างหน้านี้ทำไมลุงเบิร์ตไม่เดิน
ไม่กำลังคิดอยู่แป๊บนึง
วันนี้ก็ไม่เดิน
อย่าคิดนานนะลุงเบิร์ต
ไม่ เออเดินฮะ
อย่าคิดนานล่ะ
อะไรนะ
อย่าคิดนานล่ะ
คิดนานได้ดิ
ไม่ได้แต่หนูอยากทำกล่องสุ่มมาก
กล่องสุ่มอะไรอ่ะ
กล่องสุ่มคิตตี้ทำเหมือนเขาไง
อะไรลุงเบิร์ต
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเสีย
ลูกวางกัน
อุ้ย
อืม ห้ามแพ้นะเว้ย
เอามา อุ้ย
ลุงเบิร์ตเล่นไม่เก่งนะ
หนูจะ
เดี๋ยวปัดปัดก่อน
หาทำอะไรดี
กะโหลกดิบห้ามแพ้
เฮ้ย Roblox เหรอ น่าเล่น Roblox แฮะ เข้าไปดูช่องเขาดีกว่า เราจะทำเป็นอะไรดี
ทำไงวะ อืม เล่นขำๆนะ อย่าไปซีเรียส
มีคนซีเรียสแล้วมั้ง
ได้
ทำไงดีอะ
ทำกล่องสุ่มตามเขาแบบง่ายๆดีกว่า
เอาทำไมเราไม่กินอย่างนี้อะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอากลับคืนมาก่อน กินสองต่อไม่ใช่เหรออย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ ถูกไหม ถูกดิ มันกินสองต่อได้
อ่ะเอาใหม่นะ
เออ อ่ะ
หนูอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้
เออ
แล้วตัวนี้มันอยู่ตรง ตรงนี้
เออ
สมมตินะ
เออ
ตัวนี้อยู่ตรงนี้
เออ
นี่นะ ดูไว้นะ
อืม
ช่องนี้เขาทำกล่องสุ่มเยอะมากเลย
อืม มันมันมันกินได้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
กินไม่
กิน
เอาใหม่
ได้
สอง
วางวางวางก่อนวางก่อนอ่ะ
กินสองได้
อยู่ตรงไหนนะตัวนี้
อยู่ตรงนี้มั้ง อ่ะ
แบบ
แล้วแล้วที่ถือไว้อะ
ตัวนี้อะ
เออ อยู่ตรงไหน
วางไว้ไหนอะตรงนี้ละมั้ง วางไปเถอะ ไม่รู้
เออ งงเหมือนกัน เนี่ย ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ตอนแรกอยู่ตรงนี้ อ่า ถูกแล้ว มั้ง เนี่ย ปิ้น ปิ้น
อืม
ปิ้นกินอย่างนี้ใช่ไหม เห็นป่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันโล่งอยู่
ไม่ได้ ไม่ กินได้แค่นี้
กิน กินได้
ห้ามเกินมาเดี๋ยวมัน
กินได้
มันจะโกง
มันไม่โกง กินได้ เชื่อลุงเบิร์ตดิ
อย่าเถียงกันสิ
ไม่เอา
กินอย่างนี้นี่
ลุงไว้บอกว่าเล่นตามใจ
อ่าเล่นตามใจ อ่าตามใจ อ่ะ อ่ะอ่ะตามใจ บอกไม่เชื่อ
สรุปยังไง เถียงกันอยู่นั่นแหละ
อ่ะ
พี่จะไปเถียงพี่ไงไม่บาป
กินบุหรี่อะไรอะ ใครสูบบุหรี่สูบบุหรี่หน้าบ้านไงน่าเบื่อ
เอาปิดเราไปประตูหน้าบ้านปิดกระจกเลยปิดผ้าม่านให้หมดเลย
แล้วก็มืด
อ่ะ กินดิ ต้องกิน
ไม่กินไม่ได้ ปินจะเล่นขี้โกง
มีวิธีหนึ่ง มีวิธีหนึ่ง
ตบเลย
ไม่ใช่ ต้องกิน แต่ว่าเลื่อนมาอย่างนี้ ก็จะไม่โดนกิน เห็นปะเออ
ฮะ
ไง เล่นตามใจ
ยังไงกันเนี่ย
เอาแล้วแล้วข้าจะทำ
เล่น
เอ้ย
ไงวะเนี่ย
ตามกฎอ่ะ
ทำไมทำหนูบิด อ่ะ
อ่ะ
ไหนลุงเบิร์ตไม่เดินอ่ะ
เดินแล้ว
เดินตอนไหน
เดินตัวนี้
โอ้ยอยากได้อยากทำแบบ แต่ว่าแบบว่าขอแบบดีๆอ่ะ
อ่ะ
หูยัวมีหลายแต่ว่าหนูจะดูอันไหน
เดินแล้ว
สบายแล้ว
ปิด ไม่ใช่ ไม่ได้
อะไรกันจะเถียงกันไหมล่ะ
อ่ะ
ปิ่นมักเถียง นี่ทำแบบ iPhone ดีกว่าลุงเบิร์ตทำเป็นไหม
อ่ะ
iPhone เราจะได้สีอะไร
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
iPhone
iPhone ทำไม
กล่องสุ่ม iPhone ไงเนี่ยแบบเนี้ยลุงเบิร์ตดูสิ
อ่ะ
ลุงเบิร์ตแบบเนี้ย
ไหน ลุงเบิร์ตเดินตัวไหน
โอ้โห เราไม่มี iPhone ไง
อันนั้นอะ
อะไร
เดินแล้ว
หนูจะทำเป็นกล่องสุ่มหนูเอง หาสีก่อน
เหม็นบุหรี่จัง อ่ะ
อื้อเหนื่อยใจ หนูยังจะไม่เติมน้ำให้ฟ้าเพราะว่า
อ่ะ
หนูไม่รู้ว่าเขาจะเอาน้ำอะไร
อ่ะ
อุ้ยหนูเอาสีไปไว้ไหนวะเนี่ย
อ่ะ
เอา
ดีใจไหม เอาป๊าป๊ามาพอดี โอเค
ฟ้าสวัสดีค่ะ